โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม One Piece Pirate Warrior 4 กันนะครับผมนะอ่าเนาะก็ผมอยากทำเกมนี้มาตั้งนานแล้วนะครับผมนะแต่เนื่องจากว่าไม่มีไม่มีตังค์มาซื้อเกมเล่นนะครับผมนะตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับผมนะได้มีตังค์ซื้อเกมเล่นแล้วนะครับผมนะก็มาเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะกับ อันแรกเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะว่าอันแรกเนี่ยมันจะเข้าไปเป็นเนื้อเรื่องเลยหรือเปล่าหรือว่ามันจะสอนเราก่อนนะครับผมนะ อืม เนาะ มา เป็นอะไรไม่รู้แหละ แต่เราก็ต้องลุยนะครับผมนะ แล้วผมรู้สึกว่าการควบคุมของเกมเนี้ยมันเปลี่ยนไปจาก One Piece Pirate Warrior สาม เยอะนะ เท่าที่ผมดูแล้วนะ โอเค กด Enter ไป มาละ อืม เนื้อเรื่องแต่ละ เนื้อเรื่อง อืม งออะไรวะเนี่ย เนาะ เอาเรื่องวะ ภาพสวยอยู่นะ
おい、カイドウをぶっ飛ばすのは俺だからな。邪魔すんなよ、ギザオ。
อะไรวะเนี่ย มาถึงมาทะเลาะกับใครวะ
え、こら、人の話聞いてねえのか、バカザル。カイドウを倒すのは俺だ。
โอ้คนไคโด เฮ้ยมาถึงโคตรไคโดเลยเหรอ ใจเย็นนะ มาถึงคือซาไคโดเลย อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย
このまま負けっぱなしじゃいられねえ。
โอ้
それより周りの敵を片付けるのが先だろう。
เออ โอ้ โคตรเท่
これじゃまともに進めね
โอ้ สุดยอดนะครับผมนะ
え。あと
สุดยอด สุดยอดใช้ได้
カイドウをぶっ飛ばすのはこの俺だ。
อืม อัดพวกกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรให้กระเด็น เออ ตรงนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเกมเนี้ยมันมีภาษาไทยด้วยเนาะ
うまくいったな。
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่ค่อยชินเลยนะ พอดีผมไปชินกับไอ้พวก One Piece Pirate Warrior สาม เยอะเนาะ โอ้ยท่านี้โคตรคิดถึงอย่างเท่เลย อืม อืม อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็นไอเอ่อคิดคิดกับลูฟี่มั้งน่าจะทะเลาะกัน ใครจะอัดไคโดนะ อันนี้อะไรเนี่ย action กลางอากาศ สามารถกระโดดด้วยปุ่ม ปุ่มอะไรอะ space เหรอ space bar มั้ง ระหว่างการโจมตีอยู่ต่อเนื่องออกท่าให้กดโจมตีสวยขึ้นด้วย space แล้วก็กด G อ๋อ มันแล้วแต่ combo เนาะ โอเค โอเค action กลางอากาศ กระโดด เตะเมาส์ซ้ายขวา โอเค มา ลองดูซิ กระโดด อ่ะ โอเค กระโดด นี่ อ๋อ อย่างนี้ โอ้ โคตรเท่ นี่ไง อยู่ในโหมดสอนจริงๆด้วยนะ อืม อัดแบบเต็มสูบ อะไรวะเนี่ยท่าเมื่อกี้ โคตรมั่วซั่วเลยวะ
今度こそカイドウをぶっ 飛ばしに行くぞ。
<laughs> อะไรวะเนี่ย combo combo ไม่ได้เป็น combo เลยนะ ทำลายการโจมตีแบบอัดกระเด็น สามารถทำลายสิ่งกีดขวาง ทำลายอาคารได้โอเคเดี๋ยวดีขึ้นเยอะเลยนะ พวกปกติเท่าที่จำได้ Pirate Warrior สาม มันทำลายพวกสิ่งของประภาคารได้น้อยนะ หรือทำลายไม่ได้เลยแหละนะครับผมนะผมไม่ได้เล่นนานละ นี่ไงทำลายด่านตรวจเพื่อเปิดทางไปต่อโอเคมา ขออยากอัดคนก่อน อืม โอ้ยโหโคตรมัน อ้าวเรียบร้อยพังเลย กดเพื่อพุ่งกด F ชนศัตรูด้วย F เมื่อกด F ค้างจะเคลื่อนที่ได้ระยะไกลขึ้นแต่จะเสียพลังงานกายหรือก็คือ stamina นั่นแหละพูดง่ายนะ พลังกายจะค่อยๆฟื้นฟูขณะไม่ได้โจมตีโอเค ไหนวะนี่เหรออ๋อโอเค
やるじゃねえか。
ต่อยอย่างนี้โอ้อันนี้กด F ค้างโอ้พุ่งไกลจริง อืม อืม อันนี้ผมใช้เมาส์กดตีเนาะเพราะผมไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดนะเฮ้ยอะไรเนี่ย ศัตรูฆ่าเกาะอ๋อถ้าเกาะหมดก็คือจะหมดสติอ๋อโอเคอันนี้เข้าใจไม่ยากนะ
あとはこいつらを倒すだけか。
โอเคระหว่าง เมื่อกี้อะไรวะกด E เหรอกด E ล็อกเหรอ
やるぜ麦わら。
อืม มา อืม แม่ เอฟเฟกต์พวกฉากผมว่ามันสวยขึ้นเยอะเลยนะจาก Pirate Warrior สามเนี่ยเอาเรื่องเลย ถึง Pirate Warrior สี่ มันจะเปิดมาแล้วมันจะออกมาแล้วปีนึงก็เถอะ ปีกว่าๆแล้วแหละ อืมโหท่า Red Hawk อันนี้คืออะไร
麦わ
เฮ้ยโอ้โหบิ๊กมัม
ら、どこだ。
ไม่ได้ไม่ได้เอ้าสู้สู้กับไคโดบิ๊กมัมมาเนี่ย
俺から逃げられると思うなよ。
ไม่เป็นไรมันสอนอยู่น่าจะได้อัดทั้งสองกันแหละ
ビッグマム、もう着いたのか。
บิ๊กมัมมาแล้วเหรอ
こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。
ถ้าเป็นแบบนี้ พอเราจะไปจัดการเองกันก่อนเถอะ
マムだと。カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
เอาละเอาละ สู้กับ สี่จักรพรรดิสองสองคน
出られるもんなら止めてみろ。
ผมบ้าตาย อันนี้อะไรอ่ะใช้ท่าพิเศษเหรอ
出てこい麦わら。この島にいるのは分かってるんだ。
ที่ผมกดตีอยู่แล้วผมเผลอกดข้ามนะ ดูดิ กดชิปเหรอกดชิปอ๋อมันจะมีบอกอยู่โอเคอันนี้ท่าอะไรเอ่ย อันนี้สตอมกลางอากาศ เอ้ยมีระเบิดด้วยเหรออือ ระเบิด เผากระท่อมเผาหมู่บ้านจะหมด โอเค อันนี้ปุ๊บอันนี้ท่าอะไร เกียร์สาม ใช่ปะ อุ้ย หายหมดยกแมป โคตรจะเท่ท่านี้ เจ็ตลิงเจ็ต โหโคตรมั่วเลยกลางอากาศอะไรวะเนี่ย มันนัวจังอะ อืม เออ เดี๋ยวดิลองคอมโบอื่นมั้ง โอ้โห เจ็ตเลย อันนี้ท่าอะไรอ่ะเอาท่าเดิมนี่หว่านี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดท่าเอาที่สุดการสอนเล่น กำ กดไม่ทันนะเมื่อกี้กดผิด นี่ป่ะท่านี้ป่ะ กด อ๋อเราลืมกดตัว F อ๋อโอเค อ๋อยู เอฟ โอ โอ้โหเออ ท่าคอมโบจากซีซั่นก่อน อืม อืมทำเป็นอยู่คอมโบเดียว หนึ่งสอง นี่บอกว่าวะนี่มันคอมโบก็เอาไม่มี หนึ่ง โอเค โอเคเรียบร้อย เฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย อืมเฮ้ยบิ๊กมัม โอ้โหแม่งเอาจริงเว้ย หาบิ๊กมัมเอาจริงว่ะอัดบิ๊กมัมให้กระเด็น ทำไมภาษาไทยมันแปลแล้วมันดูตลกวะ
もう逃がさねえぞ、麦わら。
อันนี้อะไรอ่ะ ที่นี่มันทหาร
命取られる覚悟はできてんだろうな。
ไอ้นี่มันนี่ว่ะ ทำไงอ่ะสู้ไงวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว
うるせえ。お前こそ俺の邪魔するな。
โหแล้วตอนล็อกตัวเป้าสูงเป็นงี้นะ
おい、
มุมมองมันจะสูงขึ้นอ่ะ
この力思い知らせてやるな。
ไม่ค่อยเข้าเลยเว้ยเฮ้ย ถึกไปไหนเนี่ย อะไรอ่ะอันนี้เปิดหมดเลยว่ะ
俺の計画を台無しにしやがって。
อืม
お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえ。
อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรโอ้บิ๊กมัมแม่งอัด
だったらお前もここでぶっ飛ばす。
โอ้ย
誰だろうと俺はもう逃げねえ。
โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
最悪の世代。
อืม เออ
生意気なガキどもが俺に盾つくんじゃねえ。
อืม
四皇がどうした。
ทำไมเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะ
てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。
ผมทำอะไรผิดวะโอ้ย โอ้โหโหเดี๋ยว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  โอ้ย พุ่งหนีก่อน มาสกาตาอืมเฮ้ยสวย เฮ้ยมันมันสตันแล้วนี่ อุ้ย ทำอะไรเนี่ย อะไรอะ บิ๊กมัมเอาชนะมาแล้วเหรอ โหแพ้เนี่ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคิดกับลูฟี่ เฮ้ย โอ้โหขวาแน่นอนอย่างนี้ไคโดชัดๆแม่ เจอกันสักทีไคโด เอาละจะสู้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ สู้มันยังไงเนี่ยเดี๋ยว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 
ビッグマム、
เอาดิเปิดไปก่อนเลยท่านี้
一撃で吹っ飛ばされた。おろろろろろ。
อืม อ๋อมันอยู่ไหนละ โอเคเลื่อนรถอยู่
小僧がたった二人で俺を倒そうだ。
อืม
やっぱり強えな、カイドウ。俺の全力を受けてみろ。
ตีบนกลางอากาศ ว่าลูฟี่มีท่า เฮ้ยเกียร์อะไรอ่ะเฮ้ยเกียร์สี่ มาถึงเล่นเล่นเล่นเกียร์สี่สเน็กแมนเลยเหรอเนี่ย
俺に服従を誓え。
เฮ้ยลองดู combo ดิ
顔は下がってろ。カイドウは俺がぶっ飛ばす。
เดี๋ยวเดี๋ยว
黙れバカザル。
โอ้
お前こそ足手まといだ。
อย่างเท่เลยแต่ก็โห
へっこむな。
frame rate ตกนิดนึงเว้ย
ガキども、
ถอยก่อนถอยก่อน
誰をぶっ飛ばす。
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
俺に服従を誓え。
ไคโดไคโด ไคโดเออตัน
まだ心は折れねえようだ。潰して俺の戦力に加えてやる。
ふざけんな。俺は
คาวาลินใช่ปะโอเค
海賊王になる男だ。
หมดแล้วเหรอ อะไรอ่ะอันนี้ดูสิ เอาละคิดเอาละ เข้าไปปุ๊บ
話にならねえ。
ไม่ได้เรื่องเลยอืมไม่ได้เรื่องเลยโอ้โหโคตรง่าย
最悪の世代だと笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。
เอาอะ มันดูถูกมันดูถูก แต่ผมอยาก
カイドウ
ไคโด แก ไปแล้วไปแล้วลูฟี่ยังไงจ๊ะ โอ้ยใช้ฮาคิเออ โดนผลักกระเด็น
バカが。こんな野郎と組んだぐらい俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと。図に乗るな麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。
โหโคตรดูเหยียดหยามอะ โอ้
二人仲良く
ตายไปพร้อมกันทั้งคู่นี่แหละ
死ねえ。
อุ้ยกระเด็น เออ อย่างนี้เลยเหรอ
かつてこの世のすべてを手に入れた男、ゴールド・ロジャー。彼の死に際に放った一言は、
โกโรเจอร์
人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース。その宝を狙い、世界中の海賊が海へと乗り出した。人々はロマンを追い求める。世はまさに大海賊時代。
อืม อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม อ๋อยังไม่จบ ต่อมีต่อ โอ้โห
もう連れてけなんて言わねえよ。
อ๋อนี่เรือเรือแชงนึกนึกไม่ออก
自分でなることにしたんだ、海賊には。
お前なんかが海賊になれるか。
なる。
ปาก
俺はいつかこの一味にも負けない仲間を集めて、世界一の財宝を見つけて海賊王になってやる。
ほう、俺たちを超えるのか。じゃあ、
นี่โห
この帽子をお前に預ける。
จุดเริ่มต้นของลูฟี่หลายๆอย่าง
俺の大切な帽子だ。いつかきっと返しに来い。立派な海賊になってな。怒りをあげろ。尾を張れ。出発だ。
โอ้
そして少年の冒険はじゅうねんごのこの場所から始まる。
อีกสิบปีข้างหน้าลูฟี่ก็เริ่มออกเรือ
じゅうねんご。
สิบปีต่อมาอีกอ๋อนี่ไง
いやー、今日は船出日和だな。まずは仲間集めだ。じゅうにんは欲しいな。
ได้สักสิบคน
よっしゃー、
อืม
行くぞ
ตอนนี้รู้สึกว่าก็น่าจะใกล้ครบแล้วเนาะ
ー。海賊王に俺はなる。
เจ้าแห่งโจรสลัดมันไม่ค่อยคุ้นเลยคำนี้สามารถเล่นโหมดล่าสมบัติได้อ๋อแปลว่านี้คือเราเล่นโหมดฝึกใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อน่าจะเสร็จแล้วนะครับผมนะเอ้ยก็สนุกอยู่นะพูดถึงลองเล่นแบบคร่าวๆดูเอาเรื่องอยู่นะมีเล่นแบบออนไลน์กับออฟไลน์เข้าร่วมจะสามารถหาห้องออนไลน์โอเคฮะมาถึงมันเอาเรื่องอาราบาต้าเลยเหรอเพราะว่ารู้สึกว่ามันข้ามเรื่องไปเยอะเลยนะเนี่ยว่าก่อนนั้นนะมันจะมีของพวกเยอะนะมีอีกเยอะอะแต่มันมันไม่น่าจะมานี่เนาะแต่ก็ว่าไม่ได้หรอกถ้าทำเนื้อเรื่องตั้งแต่เริ่มมันก็จะไปซ้ำกับ Pirate Warrior สามอะเนาะโอเคงั้นวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะแล้วก็ฝากเกมนี้ไปด้วยนะครับผมนะสำหรับเกม One Piece Pirate Warrior สี่ นะครับผมนะก็ไม่รู้แหละว่าจะมีคนดูไหมแต่ก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะทำจนกว่าจะจบเกมเลยนะครับผมนะแล้วก็อาจจะมี stream บ้างบางครั้งเวลาเล่นโหมดอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไปเจอกันครับ